ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าถุงผ้าเดี๋ยวนี้นะคะจะมีการออกแบบดีไซน์ได้สวยงามขนาดนี้ค่ะแล้วก็ปีนี้นะคะกระแสการลดใช้พลาสติกก็น่าจะทำให้เรามีโอกาสได้ใช้ถุงผ้ามากขึ้นโดยเฉพาะถุงผ้าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ที่สามารถใช้ใส่ของได้เยอะใส่ของได้จริงค่ะ
จริงๆธุรกิจเราเริ่มมาเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ช่วงแรกเนี่ยก็บูมมากบูมมากเหมือนกระแสตอนนี้แต่กระแสตอนนี้จะเยอะมากกว่าแต่ช่วงที่ต้นๆเนี่ย ดีมากมีงานแต่งมีอะไรเข้ามาเยอะแล้วก็จะซาไปช่วงหนึ่งเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนหน้านี้ก็คือมันมีกระแสเข้ามาตั้งแต่ที่โรงพยาบาลให้เลิกใช้ถุงพลาสติกที่ถุงใส่ยาค่ะก็เลยกลายเป็นว่ามีกระแสขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วพอใกล้จะสิ้นปีมีกระแสว่าห้างจะไม่แจก ถุงพลาสติกแล้วกระแสก็เลยยิ่งดีต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ค่ะแรกๆเราก็เป็นดีไซเนอร์เองเนาะแบบทำเล่นๆขึ้นมาก่อนอะไรแบบนี้คือก็เราจะเรียนรู้ Photoshop ได้บางส่วนอะไรเงี้ยเราก็ทำเล่นๆขึ้นมาก่อนจนมาถึงระยะหนึ่งที่แบบมันเหมือนกระแสมันเข้ามาแล้วก็ดีต่อเนื่องก็เลยต้องจ้างดีไซเนอร์ฟรีแลนซ์ขึ้นมาก็มีประมาณ2คนที่ช่วยเราอยู่ตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าลูกค้าให้คอนเซปต์อะไรมาแต่ส่วนใหญ่คอนเซปต์ต่างๆพวกแนวคิดต่างๆก็คือจะมาจากลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ว่าเราจะต้องทำแนวไหนแนวไหนแต่ณตอนนี้ เราก็ต้องหาแนวคิดแบบดูตามที่นู่นที่นี่บ้างอะไรแบบนี้เราก็จะได้แนวคิดของเราเองด้วยที่เราจะมาทำถุงสำเร็จรูปขายที่หน้าเว็บด้วยอย่างลายที่ลูกค้าชอบเนี่ยมีลายอะไรบ้างเราทำมาค่อนข้างเยอะแล้วเราจะรู้ละส่วนใหญ่คนชอบลายน่ารัก ลายเยอะลายต้นไม้สมมติว่าคู่งานแต่งก็อาจจะมีแบบเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายแล้วก็มีต้นไม้เหมือนแบบเป็นแนวรักโลกแล้วก็อย่างตอนนี้ที่ขายดีมากๆก็จะเป็นพวกลายใบไม้ลายใบไม้ประมาณนี้อันนี้กลุ่มของใบไม้ พวกเนี้ยค่ะก็จะค่อนข้างมาแรงกลุ่มลูกค้าหลากหลายเลยค่ะก็คือตั้งแต่หน่วยงานบริษัทเนี่ยจะทั้งปีตลอดทั้งปีแต่ถ้าเป็นงานแต่ง ลูกค้าคู่บ่าวสาวก็จะเป็นช่วงต้นปีปลายปีอะไรเงี้ยที่เป็นแบบเรื่องปกติที่มีงานแต่งงานแต่แล้วก็จะมีกลุ่มงานเกษียณเนี่ยงานเกษียณเนี่ยจะเข้ามาเยอะมากๆในช่วงประมาณ 5-6 ปีที่แล้วที่จะเข้ามาแล้วก็ค่อนข้างต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ก็คืองานเกษียณเนี่ยเราจะในปีหนึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่สมมติว่า สักมีนาเมษาจนไปถึงเดือนกันยาที่หมดการเกษียณแล้วหลังจากนั้นเราก็จะต่อเนื่องไปถึงงานปีใหม่ ปกติเนี่ยก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ สมมติว่าเราได้รับงานมาจากลูกค้าเราก็จะเริ่มทำแบบสรุปแบบอะไรให้จบ แล้วก็เริ่มงานผลิตมีการตัดผ้าก่อนแล้วก็มาสกรีนแล้วก็มาเย็บ ของเราไม่ได้ว่าเอาถุงเป็นใบๆไปสกรีนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ดีครับ แต่ของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนว่าเรามาเป็นผ้าเป็นพับเลย แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นผ้า ตัดเป็นชิ้นผ้าเสร็จแล้วก็เอาไปสกรีน แล้วถึงค่อยให้ช่างที่เป็นชาวบ้านที่เย็บขึ้นมา เรามีคนเย็บก็คือจำนวนจำกัดเป็นช่างชาวบ้านแค่นั้นเอง เราไม่ได้ขยายที่แบบจะให้ใหญ่โตอะไรแบบนี้ ก็คืออยู่ในระดับออเดอร์ที่เราสามารถทำได้แค่นั้น แต่ว่าภายในปีนี้พี่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นถุงผ้าที่ใบใหญ่ขึ้น แต่ว่าทำให้ราคาย่อมเยาลง ซึ่งตอนนี้กำลังคิดอยู่ แต่ว่าต้องใช้เป็นตัวเป็นวัตถุดิบก็คือเป็นผ้านะคะ เราจะไม่ใช้วัตถุดิบอย่างอื่น ก็คือเป็นผ้าที่สามารถย่อยสลายได้ก็อาจจะทำให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็สามารถพับเก็บให้แบบคนนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ไปเข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของได้จริงอะไรประมาณนี้ ถุงผ้าจริงมันก็ลดโลกร้อนได้ก็คือการนำไปใช้ซ้ำนะคะ ไปใช้ซ้ำถุงผ้าซักได้ เข้าเครื่องซักผ้าพร้อมกับเสื้อผ้าเราได้เลย ออกมาสะบัดสะบัดตากไม่ต้องไปรีดนะคะสะบัดสะบัดตากคุณสามารถนำมาใช้ได้เลย เวียนใช้ซ้ำก็ใช้เป็น10 ปีก็ใช้ได้ แล้วก็มันก็ย่อยสลายได้จริง
มีงานวิจัยจากประเทศเยอรมันที่เปรียบเทียบการผลิตถุงพลาสติกและถุงกระดาษจำนวน 50,000 ใบ และได้ผลสรุปออกมาว่าถุงกระดาษนั้นปล่อยมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมสูงกว่าถุงพลาสติก ที่สำคัญคือพลังงานที่ใช้ในการผลิตถุงกระดาษยังไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ส่วนกระบวนการกำจัดถุงกระดาษ ถ้าเริ่มจากการนำถุง 1 ล้านใบมากองรวมกัน ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าถุงพลาสติกจำนวนเท่ากันถึง 9 เท่า ดังนั้นไม่ว่าจะผลิตอะไรสักอย่างก็ย่อมเกิดการสิ้นเปลืองพลังงานหรือทรัพยากรธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้แต่ถุงผ้าเองก็ไม่ได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% เพราะฉะนั้นจะช่วยรักษาโลกได้ ต้องอย่าลืมนำถุงผ้ามาใช้ซ้ำด้วยนะคะ ปีนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการลดใช้พลาสติกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเฟิร์นก็หวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นนะคะหันมาใช้ถุงผ้ากันแล้วก็อย่าลืมนำมาใช้ซ้ำด้วย เพื่อที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดสภาวะโลกร้อนจากมลภาวะในปัจจุบันค่ะ ทั้งหมดก็คือรายการ innolife ในสัปดาห์นี้ พบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 10:40 น.ถึง 11 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ